<laughs> เดิน 4 กิโลมาเจอ ดอกใหญ่มาก ดูสิ อยากได้จังแบบเนี้ย อยากได้ตลอดเลย ดูสิ ตัดขาค่ะทุกคน ดูสิ
Under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that
งามมาก ดูสิ
is taking over.
ค่ะ ได้ดอกเล็กๆ ตุมุติมิ ดูสิ
Our time.
ดอกเล็กๆ เนื้อแน่นๆ เลยค่ะนี่ นี่ดอกนี้ก็โอเคค่ะ
Every thought on my mind.
แฮปปี้มากวันนี้ แฮปปี้ค่ะ So happy.
Together. I gotta tell ya, I gotta tell ya.
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along.
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปาพาทุกคนมาเข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าเราจะได้เห็ดกันไหม ไปกันเลยค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this
เดิน 4 กิโลมาเจอ ดอกใหญ่มาก ดูสิ อยากได้จังแบบเนี้ย อยากได้ตลอดเลย ดูสิ ตัดขาค่ะทุกคน ดูสิ งามมาก ดูสิ ในที่สุดเราก็เจอ นางงามหายากนะวันนี้ นี่แค่สองดอกนะคะ มาได้เห็ดสองดอกค่ะทุกคนดูสิ แต่ต้องตัดขานะคะ ตัดขาออก นี่ค่ะ อันนี้ <laughs> ดอกกับหัวอยู่ตรงนี้ ไปต่อค่ะทุกคน นี่ก็เจอแล้วค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ อุ้ยดอกกำลังงามเลย ดูสิ มีหลายดอกอยู่นะคะ นี่ค่ะ ดอกแน่นมากค่ะ เนี่ยสวยมากค่ะ นี่เลย
ดินโอ๊ย
ดูสิ นี่คือลอดสายตาน้องนานะคะ
ค่ะวิ่งไปเอาเห็ดหมู่นั้นค่ะ
<laughs> ดอกกำลังงามค่ะทุกคน ไปต่อค่ะทุกคน สองดอกน้อยๆ นี่ดอกหนึ่งแล้วก็เห็ดเพิ่งออกค่ะ นี่อีกสองดอกเลย นี่ค่ะ ได้สองดอก น้องนาอยู่นู่นค่ะ น้องนาสู้ๆ ดูป่าเห็ดค่ะทุกคน มันยังไม่ได้ออกเยอะ ดินมันแห้งๆอยู่ นี่ นั่งเป่าเห็ด นี่ไง นี่ดอกหนึ่งค่ะทุกคน ดูสิ นี่จ้าทุกคน นี่อีกอันหนึ่ง นี่ ดูสิ เอาคือเก่าเด้อ นี่เด้อ ถ้าได้เห็ดนี่เศร้าปวดขาเล่นบ่
ได้สองดอก
ตัดค่ะ ได้อยู่ นี่แบบนี้ค่ะ ถ้าดอกแบบนี้ค่ะ ถ้าตามต้นเฟิร์นค่ะ เนี่ยค่ะ ตุมุติมิค่ะ ถ้าตามต้นเฟิร์นค่ะ ไปต่อ ดอกใหญ่มากทุกคน ดูสิ เนื้อแน่นๆเลยค่ะ ดูสิ ยังโอเคอยู่ ตัดค่ะ อันนี้คู่แฝดทุกคนดูสิ นี่ไง ได้อยู่ เขาอยู่ใต้ขอนไม้ ตัดขาค่ะทุกคน ตัดขาไปพร้อมแบบนี้เลย ไปค่ะ โอ้ ดอกนี้ใหญ่มาก ดูสิ แม่เจ้า ดูสิ ได้จ้าน้องนา นี่ คือน้องทากกิน เดี๋ยวไปถึงบ้านก็จะเอาออกนะคะ นี่น้องทากอยู่ข้างในค่ะ ไม่เป็นไร เราก็ตัดออกไปครึ่งนึง เดี๋ยวก็ไปแทะๆออก
ขามันก็ตันพอดีเลยนะเนี่ย กำลังแกงพี่น้องคะ มาเด้อ มาเก็บนำกัน รอบแรกของปีเด้อนี่
ไปต่อ อ๋อ พอได้เก็บอยู่ค่ะทุกคน ดูสิ ขากำลังแน่นเลย นี่ไง อันนี้เห็ดกำลังออกอยู่ เนี่ยค่ะ ดอกนี้ได้ มันอยู่ในเนี้ย ออกมา ได้อยู่ค่ะ นี่ โอเค เธอ เจออีกแล้วค่ะทุกคน ดูสิ ดูสิ นี่ ตัดขาปาก็จะตัดแบบนี้นะ เนี่ย ปาได้สองดอกนี่อยู่ด้วยกันเลย เอาดอกนี้ก่อนแล้วกัน นี่เป็นเพื่อนกัน ตึ้ง นี่ไง ตัดขาไปพร้อม ปาก็จะตัดแบบนี้ นี่ดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้อยู่ในต้นไม้ค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it.
เนี่ยค่ะ เจอแล้วค่ะ แล้วก็นู่นอีก แล้วก็นู่นอีกค่ะ สี่ดอกอยู่ด้วยกันเลยค่ะ เราไปเก็บกันเลย มาเก็บดอกนี้ก่อนละกัน เนี่ยค่ะ ตัดขาด้วยนะคะ แล้วก็ดอกที่สอง นี่ค่ะ มาตัดขา ดอกนะคะ นี่จ้า นี่จ้า นี่ แล้วก็นี่นะคะ เอาดอกนี้ก่อน อุ้ยกำลังงามค่ะ ดอกกำลังงามเลย
ที่ป่า
ดูดอกนี้ค่ะทุกคน ดูสิ
ที่ป่า ที่ป่า
สุดยอด เย้
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ดูไม้อันนี้ เหมือนตานกฮูกเลย
จริง
ถ่ายไว้ให้ดู นี่ไง อ๋อ เหมือนตานกฮูกเลย
ๆ ใช่
เนี่ย โชคดี โชคดี ดูมอสทุกคน มอสขึ้นที่อันเนี้ย ตอต้นสน ดูสิ สวยงามมาก ดอกทวิน เนี่ย
เป็นสาวเรานี่ใช่
ตาฮักแท้นี่แม่
เดี๋ยวเขาเห็น นี่เขาสิจับฉัน ฉันเอาของป่ามาบ้าน
ดอกใหญ่มากทุกคนดูสิ My gosh ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว
4 โมงเช้าจนประมาณกี่โมง 4 จะ 4
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวด้วยกันค่ะ
อันพากันมานี่บ่พากันเบิ่งพยากรณ์ติเนี่ย ฝนตกรินเนี่ย
เพราะว่าใจมันมาอยู่ป่าก่อน
สู้ตายแม่นบ่เนี่ย
ใจอยู่ในป่าแล้วค่ะ
น้องน้ำ หนูสู้ตายบ่
สู้ตายค่ะ
น้องปลาเนี่ย
สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน
พี่แทนนะ
พี่แทนฝันแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
ใจอยู่ในป่าแล้วค่ะ
เอาไปกินข้าวกัน
กินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน ปลาหมึกล้วนๆ
แม่อยู่แนวกินมาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน
Picnic time ค่ะทุกคน
Under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I
ดอกใหญ่มาก แน่นมากเลยค่ะเนื้อ นี่ค่ะ ดีดอกเล็กๆ ตุมุติมิ ดูสิ ดอกเล็กๆ เนื้อแน่นๆเลยค่ะนี่ นี่ดอกนี้ก็โอเคค่ะ แฮปปี้มากวันนี้ แฮปปี้ค่ะ so happy พอได้แกงค่ะทุกคน ดูสิ ได้เยอะอยู่นะ ดอกตุมุติมิเยอะอยู่ อันนี้ดอกใหญ่ๆ ไม่ใช่แก่นะคะ ดูสิ ดอกนี้งามมากค่ะ ดูสิ นี่เห็ดผึ้งหวานนะคะ นี่ก็เห็ดเกาลัด ดอกเล็กๆ ดูสิ ดอกตุมุติมิเยอะเลย ค่ะ คลิปนี้ปาก็ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกับปาใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกกำลังใจ บ๊ายบาย See you in next video. บ๊ายบาย
I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. The way you take your time.